ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนโดย Big World Holiday บริษัทนำเที่ยวชั้นนำของเมืองไทย
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้
ตอนนี้เราอยู่ใกล้กับท่าเรืออาบาชิริ ที่เราจะลงเรือตัดน้ำแข็งกันในอีก สองสาม วันข้างหน้านี้นะครับ วันนี้เรามาเดินเล่นกันที่นี่ครับ ที่นี่คือริมทะเลโอคอส ที่นี่เราพอจะมองเห็นธารน้ำแข็งที่ลอยอยู่เหนือน้ำทะเลได้ไม่ยากนัก ธารน้ำแข็งอาบาชิริ ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเลียวเฮียว มีอยู่แถบชายฝั่งทะเลโอคอสครับ พื้นที่ที่นี่เป็นพื้นที่ทางใต้ของขั้วโลกเหนือ ที่นี่มีน้ำแข็งลอยอยู่เหนือน้ำทะเลเป็นจำนวนมาก โดยจะเกิดขึ้นในช่วงกลางถึงปลายเดือนมกราคม ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะมาเยี่ยมเที่ยวชมนะครับ ก็คือช่วงของครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ธารน้ำแข็งแห่งนี้มีลักษณะทางภูมิศาสตร์คล้ายกับที่พอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอนประเทศอเมริกา แล้วก็เหมือนกับที่เวนิสประเทศอิตาลีด้วยครับ เราสามารถเที่ยวชมธารน้ำแข็งได้จากฝั่งทะเลโอคอสได้ไม่ยากครับ โดยจะมีธารน้ำแข็งที่หนามากขึ้นบริเวณรอบๆบาชิลิเลยครับ แต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่มีสภาพโลกร้อนในปัจจุบันนี้ทำให้ปริมาณความหนาของธารน้ำแข็งนั้นลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอแต่โลกใบนี้ มันจะมีแต่ความงดงาม
คุณผู้ชมฮะตรงนี้บอกเลยครับว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของเมืองอาบาชิรินี่เลยครับที่เขามีการแกะสลัก น้ำแข็งเนี่ยเอามาจากทะเลนะครับส่วนข้างหลังนี้ก็คือเป็นหิมะนะครับเอาขึ้นมาแล้วก็มาแกะสลักแล้วก็สังเกตได้ว่าข้างในเนี่ยมีรูปของเจดีย์จากวัดพระแก้วด้วยและนี่ก็เป็นรถตุ๊กๆนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่อันที่ได้รางวัลที่ซัปโปโรนะอันที่ซัปโปโรเนี่ยยังเดินทางไปไม่ถึงแต่เท่าที่ทราบมาหิมะ มันละลายไปแล้วเนื่องจากว่ามีฝนตกนะครับแต่ไงก็ตามไม่เป็นไรครับแต่ในเมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองอีกเมืองที่น่ารักคนเที่ยวเยอะแยะเลยภาษาญี่ปุ่นก็น่ารักอโนเนคิคุเออให้ <laughs> ผมมองเราบ้ายืนพูดกับกล้องได้ <laughs> เป็นไงสาวญี่ปุ่นน่ารักมากบอกแล้วเขาบอกมองคนบ้ายืนพูดกับกล้องได้แล้วตามมาพาไปดูบรรยากาศภายในเขาว่าตอนนี้คนเยอะมากเลยแล้วก็มีหิมะแกะสลักมีตัวอะไรบ้างครับไปดูกันครับ
งานเทศกาลน้ำแข็งอาบาชิริเป็นงานที่เมืองอาบาชิริจัดขึ้นในฤดูหนาว โดยใช้สิ่งของที่อยู่ในธรรมชาติตามฤดูกาล เช่น หิมะและก้อนน้ำแข็งในทะเล เอาขึ้นมาตกแต่ง แกะสลักเป็นรูปทรงต่างๆ อย่างสวยงามดูแปลกตา
ทั้งซ้ายและขวาของผมนะครับก็คือก้อนน้ำแข็งที่ไหลมาอยู่ในทะเลโอฮอกตรงนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาแกะสลักเป็นรูป ศิลปะ มากมายสวยงามครับแล้วก็นี่ถือว่าเป็นงานอาบาชิริ Drift Ice Festival ฮะที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดของประเทศญี่ปุ่นของเกาะฮอกไกโดครับที่เขาจัดงานเทศกาลแกะหิมะแล้วก็แกะน้ำแข็งขึ้นโชว์ให้ดูตามงานนี้มากมายเลยครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจและก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่น่า เดินทางมาเยี่ยมชมถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าราคาการเดินทางมาฮอกไกโดเนี่ย มันเทียบเท่ากับไปยุโรป แต่โดยส่วนตัวผมมันก็ต่างกันอยู่ดีฮะถ้าอยากจะไปยุโรปก็ไปยุโรปครับอย่าเปรียบเทียบแต่เนื่องจากว่าการเดินทางด้วยสายการบินจากกรุงเทพมาฮอกไกโดเนี่ยตัวเครื่องบินเนี่ยมันมีน้อยครับมันไม่ได้มีเยอะเลยดังนั้นมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยครับว่าจะมีสายการบินไหนบินตรงมาที่เกาะฮอกไกโดแล้วการเดินทางแต่ละจุดก็ต้องใช้โอกาสในการเชื่อมโยง กันต่อไปดังนั้นค่าใช้จ่ายมันอาจจะเพิ่มตามลักษณะของการเดินทางนั่นเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามฮะเสน่ห์การเที่ยวญี่ปุ่นเสน่ห์การเที่ยวของยุโรปก็ต่างกันอีกอยู่ดีแหละครับยังไงก็ตามคุณผู้ชมก็ลองคิดแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูอีกทีครับก่อนตัดสินใจแต่สำหรับผมอยู่ใกล้บ้านเราแค่นี้ครับวีซ่าก็ไม่ต้องขอมาง่ายด้วยครับ
งานเทศกาลน้ำแข็งอาบาชิริจัดขึ้นที่เมืองอาบาชิริเพราะมีธารน้ำแข็งที่ชื่อว่าอาบาชิริหรือเรียวเฮียวเพราะพื้นที่บริเวณนี้ถือได้ว่าอยู่ในเขตขั้วโลกเหนือตอนใต้ทำให้มีอากาศที่หนาวจัดจนน้ำทะเลแข็งตัวเทศกาลน้ำแข็งอาบาชิริจัดขึ้นในฤดูหนาวในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์มีงานออกร้านรวงมากมายเรียกว่าร้านยาไต้ซึ่งปกติจะมีเฉพาะงานเทศกาลใหญ่ๆของญี่ปุ่นร้านรวงพวกนี้จึงบอกเป็นในว่างานเทศกาลน้ำแข็งอาบาชิริมีความสำคัญถือได้ว่ามีความยิ่งใหญ่เลยทีเดียวภายในงานเราจะมองเห็นผู้ร่วมงานที่เป็นครอบครัวเป็นจำนวนมากต่างพาลูกจูงหลานออกมาเที่ยวกันมากมายเลยครับส่วนพวกเราเป็นนักเดินทางต่างชาติก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับที่จะมาเที่ยวชมงานเช่นกันที่ฮอกไกโดในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้จะมีการกระจายการจัดงานแกะสลักหิมะน้ำแข็งแบบนี้ทั่วทั้งเกาะเลยครับไม่ใช่เพียงแต่ที่ตัวเมืองฮอกไกโดเท่านั้น เดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับผมจะแนะนำวิธีเลือกซื้อเป้กระเป๋าเดินทางสำหรับเดินทางไกลเพื่อเพื่อนๆดูรายการเสร็จแล้วตัดสินใจเก็บตังค์เพื่อที่จะเดินทางไกลแบบพี่อิดนะครับจะได้รู้ถึงวิธีการเลือกซื้อเป้ backpack ได้อย่างถูกต้องสักครู่พบกันใหม่ครับ สนับสนุนโดยบางกอกโฮสต์ผู้เชี่ยวชาญดูแลระบบเว็บโฮสติ้งและจดทะเบียนโดเมนเนม